เพิ่นบอกว่าการเฮ็ดความฝันของเฮาหรือการเฮ็ดเวียกนั่นมีอยู่สามระดับนั่นเองเฮามาฟังระดับนำกัน คือถ้าว่าเฮ็ดเวียกเพื่อแต่ให้แล้วหรือให้สำเร็จแน่นอนเฮาก็จะได้แต่เวียกและความสำเร็จนั่นเองเนาะคล้ายๆคือว่าข้อยเฮ็ดตอนนี้ก็ได้เท่านี้แล้วก็พอนั่นเองเนาะกับอันที่สองก็คือเฮ็ดเวียกเพื่อเงินนั่นเองเนาะหรือว่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเป็นความฝันเฮาบอกถ้าสมมุติข้อยเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อเงินให้ข้อยได้เท่านั้นนี่แน่นอนเจ้าจะได้หยังเจ้าก็ได้เงินนั่นเองเนาะและนั่นก็คือสิ่งที่เฮาปรารถนาและสิ่งที่เฮาได้ แต่เพิ่นบอกว่าการเฮ็ดเวียกที่อยู่ระดับที่สามนี่จะเฮ็ดให้เป็นระดับที่แบบว่า เฮาสามารถพิชิตเป้าหมายเฮาให้ได้และก็สำเร็จอย่างยาวนานนั่นก็คือเฮ็ดเวียกเพื่อความสุขนั่นเองเพราะว่าหยังเฮ็ดเวียกเพื่อความสุขก็คือเฮาจะต้องเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักและเฮาฮักนั่นเองถ้าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเฮาฮักมันจะบ่คือเฮ็ดเวียกคล้ายๆคือว่าเฮามีความสุขไปนำคือเฮาได้เฮ็ดโดยที่เฮาอาจจะบ่ต้องคิดว่าโอ้มันสิเมื่อยบ่มันสิโดนบ่มันสิจั่งใดบ่เพราะว่าหยังเฮามีความสุขเฮาเฮ็ดให้ก็ม่วนไปแล้ว และเพิ่นบอกว่าหนทางตรงนี้แหละจะเฮ็ดให้เฮาไปสู่เป้าหมายว่าเฮาได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักฮักและเฮามีความสุขไปนำสิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮานั้นก้าวพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งฉะนั้นอย่าลืมเนาะว่าเป้าหมายที่สูงสุดก็คือเฮ็ดแล้วมีความสุขไปนำเติมเต็มความสุขระยะทางพร้อมกับการเรียนรู้พัฒนาไปจันสุดาเชื่อว่าการเฮ็ดเวียกในระดับที่สามนี้จะพาท่านนั้นไปถึงเส้นชัยโดยที่ท่านนั้นบ่ต้องตั้งเป้าหมายกำหนดไว้ถ้าเฮ็ดด้วยหัวใจที่มีความสุขท่านจะไปฮอดอย่างแน่นอน